สวัสดีครับ อีสานบ้านกกคามื้อนี้ กาสิพามาเที่ยววัดโกรกกรากเนาะครับเนาะ หนึ่งในอีก วัดหนึ่งของสมุทรสาครเนาะครับเนาะ พอดีได้ลูกค้ามามามาวัดโกรกกรากพอดีก็เลย เห็นมัน งามๆเนาะครับเนาะเพิ่นเฮ็ดเป็นข้างบนเป็นไม้สักเนาะครับแต่ว่าเพิ่นกำลังก่อสร้างอยู่บ่รู้ว่าสิขึ้นไปเบิ่งได้บ่เนาะครับเนาะ เดี๋ยว ผมสิพาไปเบิ่งรอบๆเนาะครับเนาะเพราะว่าผมก็บ่ฮู้ประวัติคือกันเด้อครับเด้อได้ยินแต่เพิ่นว่าเนาะครับเนาะวัดโกรกกรากว่าซั่น เดี๋ยว ผมสิพาไปเบิ่งเลยครับเลยครับ ไปเลยครับ นี่แหละครับ ข้างบนจะเป็นไม้ไปเลยเด้อครับเด้อ งามอยู่ครับเพิ่นกำลังก่อสร้างอยู่เนาะบ่รู้ว่าสิขึ้นไปเบิ่งข้างบนได้บ่เนาะครับเนาะ เดี๋ยวผมสิซูมไปเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ นี่นะครับ โอ้ยลมแห้งพี่น้องขออภัยเด้อพี่น้อง ลมแห้งครับใต้ถุนพระอุโบสถเพิ่นเลยเนาะครับเนาะที่เพิ่นที่ ข้างบนนี่ที่เพิ่นสร้างเป็นไม้สักที่ผมถ่ายเบิ่งตอนแรกนะครับเด้อนี่เด้ออันนี้เป็นใต้ถุนนะครับเด้อ เป็นหม่องไหว้ กราบไหว้พระเพิ่นเนาะครับเนาะ นี่นะครับเนาะเดี๋ยวผมสิพาไปเบิ่งเด้อครับเด้อ เพิ่นก็สร้าง ข้างใน จะเป็นหลวงพ่อโกกกากเด้อครับเด้อ หลายทัพพม่าเด้อพี่น้องเด้อ นี่ครับ อีหลาน้อยมันอยากเข้ากล้องพี่น้อง ใส่เสียงบ่ค่อยได้เด้อพี่น้องเด้อ ประชาชนเพิ่นมาทำบุญเนาะครับเนาะ มาปิดทอง องค์หลวงพ่อนะครับเนาะ เป็นจุดตะโพกแก้บนพี่น้อง เสียงดังสนั่นเลย นี่ครับ พี่น้องเพิ่นก็มาทำบุญทำทานเนาะครับเนาะ ส่วนมากจะเป็นพี่น้องบ้านข้างเคียงเขาเด้อพี่น้องเด้อ นี่นะครับเนาะบรรยากาศภายนอกนะครับเมื่อกี้ผมพาเขาไปเบิ่งภายในในองค์หลวงพ่อเพิ่นนะครับเนาะ ภายนอกสิประมาณนี้เด้อพี่น้องเด้อ หลายแต่พม่าพี่น้องเพื่อนบ้านเฮานี่แหละครับเพิ่นมักเฮ็ดบุญครับ สะอาดเด้อพี่น้องเด้อพี่น้องพม่าเฮาสะอาด เพิ่นมักเฮ็ดบุญครับเพิ่นเข้าวัดใดวัดนั่นสะอาดครับเพิ่นซอยกันกวาดกันล้างครับ นี่แหละพี่น้องติดสอบถามเอ่อ สอบถามเจ้าหน้าที่วัดเพิ่นแล้วนะครับเนาะเพิ่นว่า เพิ่นว่านี่ข้างข้างบนนี่ขึ้นได้อยู่แต่ว่ามันขึ้นได้บ่เบิดทุกทุกหม่องทุกอันเนาะครับเนาะ เดี๋ยวผมสิพาขึ้นไปเบิ่งนะครับเด้อ ขึ้นไปชมข้างบนกันเลยครับ เห็นวิวแม่น้ำน้ำเด้อครับเด้อ เดี๋ยวจังผมจะถ่ายให้เบิ่งใหม่เนาะครับเนาะ ก็ประมาณนี้นะครับเนาะเพิ่นก่อสร้างบ่ทันแล้วนะครับเนาะ นี่เพิ่นปิดประตูไว้เพิ่นบ่ให้เข้า โอ้ยเมื่อยพี่น้อง ย่างขึ้นจนหอบจนล้า ลมเย็นดีพี่น้องอยู่ข้างบนนี่ ลวดลายเพิ่นกำลัง กำลังเฮ็ดลวดลายอยู่เนาะครับเนาะกำลังก่อสร้างอยู่เนาะครับเนาะ เดี๋ยวให้เพิ่นสร้างแล้วเดี๋ยวผมสิพามาเบิ่งใหม่เด้อพี่น้องเด้อ ข้างบนเป็นไม้เบิดเลยครับ บันไดนี่เป็นไม้เลยครับเป็น เป็นต้นไม้เลยครับเดี๋ยวผมสิซูมให้เบิ่งเด้อพี่น้องเห็นบ่น้อ เล่าบันไดเนาะครับเนาะ สำเร็จเรียบร้อยแล้วเพิ่นฉลองเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวผมสิพามาเบิ่งใหม่เนาะพี่น้อง เอาสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะครับเนาะ เดี๋ยวผมสิพาไปเบิ่งวิวแม่น้ำเบิ่ง อีหยังต่อเนาะครับเนาะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ